3 2 1 ไม่สลิปเลยนะ ไปนิ่ง ๆ เลย 80 90 ไปไปป๊าบขวา 3 2 1 คลิปนี้นะเราจะพาขับลุยฝนเลยนะครับ กับ New Toyota Camry HEV Smart พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยแรงขึ้นชัดเจนเลยออกซ้ายไป ขวาไป 3 2 1 เปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงซ้าย 3 2 1 เนี่ยจังหวะแรกมันจะแบบหลังจากนั้นมันจะเริ่มยันเนี่ยแอ่งน้ำแอ่งน้ำโอ้โหนี่เห็นป่ะดูนะ คุณดูนะขวา นี่ ขวา เห็นป่ะกล้องด้านหลังมุมเดียวมันพอไหม แล้วก็ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ New Toyota Camry HEV Smart ตัวเริ่มต้นนะ 1,455,000 บาท เป็นตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ผมว่าคนจะเล่น Camry แล้วไม่ได้เน้นออปชั่นเนี่ย คันเนี้ยออปชั่นให้มาดีประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปรีวิวเจาะลึกเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปนี้เราจะพาไปลองขับไปลอง0ถึง100ไปลองดู dynamic ไปลองใช้ Toyota Safety Sense กันดู แล้วก็ดูอัตราบริโภคน้ำมันด้วยว่าคันเนี้ยล้อ 17 นิ้ว ขับแล้วเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปดูรอบคันแบบไวๆแป๊บหนึ่งแล้วกันปะนี่คือตัว New Toyota Camry HEV Smart นะครับ 1,455,000 บาท ก็เหมือนเดิมเนาะเขาทำตลาดด้วยกัน 3 รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นเนี่ย HEV Smart นะฮะ 1,455,000 บาท กระเถิบขึ้นมานะครับ ตัว HEV Premium 1,639,000 บาท ตัวท็อป HEV Premium Luxury 1,789,000 บาท สิ่งที่ผมบอกว่ามันคุ้มเพราะอะไร เพราะว่าตัวเริ่มต้นหรือตัวท็อปเนี่ย เรื่องขุมพลัง เรื่องช่วงล่าง เรื่องอะไรทุกอย่างให้มาเหมือนกันหมดเลยนะฮะ สเปคเบื้องต้นของรถยนต์คันนี้นะครับ จะมาพร้อมเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบ ไม่มีเทอร์โบนะพละกำลังรวมจากเครื่องยนต์เนี่ยเพียวๆนะจะอยู่ที่ 188 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย 221 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้คือจากเครื่อง 2.5 เพียวๆนะ กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 136 แรงม้า แรงบิด 208 นิวตันเมตร พละกำลังรวมคันนี้สูงสุดคือ 227 แรงม้านะครับ แรงบิดมาจากเครื่องนะ 221 นิวตันเมตร ซึ่งบอกเลยว่าขุมพลังคันนี้ ลักษณะการส่งกำลังเนี่ยจะคล้ายๆ eHEV Honda แหละ เครื่องติดมาเพื่อปั่นไฟ แล้วก็ออกตัวได้มอเตอร์นะครับ เวลาวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะฮะ เวลาเรา kick down หรืออะไรก็ตามเนี่ย เครื่องจะส่งกำลังพร้อมมอเตอร์ เพราะฉะนั้นมันจะได้พละกำลังที่ค่อนข้างแรง ซึ่งอันเนี้ย0ถึง100ตัวท็อปเนี่ยผมลองมาแล้วเทียบกับ Accord คันเนี้ยเร็วกว่า Accord ประมาณ 1 วิเลยนะส่วนเกียร์เนี่ยเป็น eCVT ช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัว MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัวDouble Wishbone นะครับเป็นตัวอิสระปีกนกนั่นเองดิสเบรก4ล้อมีมาให้ ความเป็นตัว New Toyota Camry เนี่ยนะครั้งเนี้ย พวงมาลัย ช่วงล่าง มอเตอร์ แบต จูนใหม่ทั้งหมด เป็น Dynamic Force Gen ใหม่ที่ประหยัดและแรงขึ้น และที่สำคัญเลยคือตัวเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่ผมบอก คุณได้ของที่แทบไม่ต่างจากตัวท็อปเลย จะมีหลักๆนะฮะเรื่องของเบาะนั่งตอนหลังมีระบบระบายอากาศ เบาะคู่หน้าแล้วก็พวก Welcome Seat พวก Head Up Display แล้วก็เรื่องกล้องรอบคันเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ย1455เนี่ยโคตรน่าเล่นนะครับหลักๆเลยไฟหน้าได้เหมือนกัน LED เต็มระบบเหมือนกันนะครับมี Daylight มีอะไรเหมือนกันแล้วก็กระจังหน้านะรวมไปถึงตัวเริ่มต้นเนี่ยได้เซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งเหมือนกัน แค่กล้องรอบคันไม่ได้ แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้ถ้าเป็นตัวท็อปจะได้สีเงาๆ อันนี้เป็นพลาสติกสีดำด้าน ซึ่งผมว่าผมไม่สีนะครับล้อถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะได้ 17 นิ้วลวดลายแบบนี้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดอะไรมาก ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแค่ตัวท็อปกับตัวกลางเนี่ยจะได้เป็น two-tone diamond cut แล้วก็เป็น 18 นิ้วนะสเปคยาง 215 55 R17 นะครับการกรุภายในซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังก็ได้มาเหมือนกันนะด้านหน้าเป็นพลาสติกแข็งคลุมหมด ด้านหลังเป็นวัสดุ soft เส้นสายด้านข้างเหมือนกันหมด กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มี blind spot มาให้ครบเหมือนกันหมด มือจับเป็น keyless นะ push start มีมาให้ นี่คือด้านข้างตัวรถ สวยนะ เซ็กซี่ดี คือตรงเนี้ยมันดูมี muscle มีมัดกล้าม ด้านหลังมีไล่ฝ้ามาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มี ไฟท้าย LED เต็มระบบก็มี ตัดหมอกหลังก็มีนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 ตำแหน่งนะครับ แค่ถ้าเกิดเป็นตัวกลางกับตัวท็อปเนี่ย ได้กล้องรอบคัน อันนี้ได้แค่กล้องหลังนะครับ ประมาณนี้ นี่คือด้านหลัง ไฟตัดหมอกหลังก็มีฝั่งขวานะ แล้วก็สิ่งที่หลายๆคนบอกกันก็คือรุ่นนี้ปลายท่อมันกลายเป็นแบบนี้ ก็เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันคุ้มมากเลยคือ แม้ว่าจะเป็นตัวถูกสุด ประตูตอนหลัง ม่านก็มีมาให้ กระจกลง one step ไฟฟ้ามีมาให้นะครับ เบาะหลังก็นั่งสบายระดับหนึ่งนะ ที่เท้าแขนแค่มันมีแค่นี้ ตัวท็อปมันจะมีที่ปรับไฟฟ้าแบบเนี้ย แอร์ตอนหลังก็มี USB Type C 2ตำแหน่งก็มี และที่สำคัญตัวเริ่มต้น ม่านหลังไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับ และดีซะด้วยได้หลังคาแข็งแบบนี้ หลักๆประมาณนี้ก่อนไปชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ cokey p ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย premium metallized ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA หลักๆ โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไป POV New Toyota Camry HEV Smart ตัวเริ่มต้น 1,455,000 บาทคันนี้กันเลยครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องมาเรียบร้อย ท่ามกลางสายฝนแบบนี้เลยนะครับ ตอนเปิดคลิปเราก็ไม่รู้นะว่าฝนจะตกเนาะ คลิปนี้นะเราจะพาขับลุยฝนเลยนะครับ กับ New Toyota Camry HEV Smart 1,455,000 บาท ก็คือ Camry ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เรื่องการขับขี่เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้ต่างจากตัวท็อปที่เคยขับไปเท่าไหร่นัก อาจจะมีเรื่องของ feel นะครับสิ่งที่สามารถเทียบได้นะพอดีฝนตกคันนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยหลังคาเขาไม่ได้เป็น pano ไม่ได้เป็นกระจกใช่ไหมเวลาขับลุยฝนเสียงจะดังไหมแล้วก็เรื่องล้อเรื่องยางที่ตัวเริ่มต้นได้ล้อ 17 17 นะครับ ตัวยางก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนึงมันจะนุ่มกว่าหรือเปล่า แล้วก็การขับภาพรวมเป็นไงท่ามกลางสายฝนแบบเนี้ยเราจะลองไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ก็เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างอะไรแบบนี้เราบอกสเปคไปกันหมดแล้วอันนี้เราเปิดมาแบบนี้เลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องรีบพูดนะฮะ reset อัตราบริโภคน้ำมันนี่ผมรอไว้อยู่นะ กด reset ก่อนปั๊บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับว่าการขับคุยกันไปเรื่อยๆ ตลอดคลิปครั้งนี้นะครับสำหรับตัว Camry เริ่มต้นเนี่ยโอเคหรือเปล่านะฮะเรื่องเครื่องตัวเบนซิน 2.5 เขา Dynamic Force กับตัวมอเตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เป็น gen ใหม่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าครั้งนี้เนี่ยไฮบริดโตโยต้าเขามาในอีก gen หนึ่งแล้ว คือเป็น gen ที่วิ่งด้วยมอเตอร์ วิ่งเป็นไฟฟ้าเป็นหลักเหมือนกัน จังหวะเรา kick down เครื่องก็ส่งกำลังพร้อมกับมอเตอร์ อะไรแบบนี้ในพื้นฐานของเครื่อง 2.5 เนี่ยผนวกกับตัวมอเตอร์เนี่ยพละกำลังสูงสุดคันนี้เยอะกว่า Accord นะครับเพราะว่า Accord เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 207 แรงม้า อันเนี้ย227 แรงม้า แรงบิดอันนี้น้อยกว่า Accord Accord ก็ได้ประมาณ 335 อันนี้คือแรงบิดสูงสุดมาจากเครื่อง 221 นิวตันเมตร เกียร์เป็น eCVT เหมือนกันนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นตัวอิสระปีกนกเหล็กกันโคลงดิสเบรก4ล้อมีมาให้นี่เราขับลุยน้ำเหินน้ำแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะลองไปพร้อมกันดูซิว่า เวลาเจอถนนที่มันเป็นแอ่งเป็นอะไรแบบเนี้ยขับลุยฝนเนี่ย มันเป็นยังไงสำหรับ Camry ตัวนี้ เพราะจริงๆเนี่ยเขาขับดีตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเป็นโฉมหน้า Hammerhead แบบนี้แหละ เพราะพอเป็น TNGA เนี่ยผมว่า dynamic การขับเนี่ยดีขึ้นเยอะ firm ขึ้นแน่นขึ้นขับสนุกขึ้นนะครับแต่ข้อสังเกตก็คือหลังคามันจะดูเตี้ยๆลงกว่า Camry ตัว gen เดิมๆมันจะมีความสปอร์ตมากขึ้น นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยที่เป็น New Toyota Camry โฉมหน้า Hammerhead เนี่ย เห็นจริงๆแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มโครงสร้างเนี่ย TNGA เดิมใช่ไหมแต่ด้านหน้าด้านหลังเปลี่ยนจริงๆไส้ในเยอะมากนะที่เปลี่ยนอ่ะพวงมาลัยก็จูนใหม่นะครับคันเร่งเบรกจูนใหม่ให้มันเนียนขึ้น เครื่องมอเตอร์จูนใหม่แบตแบบใหม่นะครับแม้กระทั่งตัวสปริงที่ใช้ยึดไอ้ตรงแป้นเบรกแป้นคันเร่งเขาบอกว่าก็ปรับให้มัน smooth มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นน่ะคันนี้มันจะเดินทางได้สุนทรีมากขึ้นหรือเปล่า ตอนผม POV รุ่นท็อปไปแล้วเนี่ยผมบอกตรงนะเป็น Camry ที่ ขับนิ่งขับดีขับเนียนขึ้น แต่พื้นฐานช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดคุณขับความเร็วต่ำอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่ามันมีความนุ่ม มีความแอบย้วยแอบโยนมากกว่าโฉมหน้าก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้มันจะมีความตึงตังดีดๆอันเนี้ยช่วงแรกช่วงจังหวะแรกมันจะย้วยๆมันจะแบบนุ่มๆเพื่ออะไรเพื่อเวลาขับทางตรงการเดินทาง cruising เป็นหลักเนี่ยมันจะเนียนมากแบบเนี้ย เนี่ยขับความเร็วประมาณ 90คุณดูดินิ่งๆเนียนๆเลยเห็นป่ะคือถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยเจอพื้นลอนที่แบบเนี้ยคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันดีดตึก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 แล้วอันเนี้ยไม่รู้สึกเลยเซตอย่างไรเซตด้วยการที่ช่วงล่างก็เป็นแบบ two valve คือ ในระยะยุบของโช้คอัพเนี่ยจังหวะประมาณครึ่งนิ้วถึงนิ้วแรกอ่ะมันจะนุ่มลงกว่าเดิม แต่หลังจากนั้นอ่ะจะเริ่มยันและจะแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขับทางตรงแบบเนี้ยที่ใช้ช่วงล่างไม่เยอะเนี่ยมันจะเก็บอาการบนถนนดีมาก แต่เวลาเราหักพวงมาลัยเยอะๆจังหวะแรกเราจะรู้สึกว่าเราหวิวกว่าเดิมผนวกกับพวงมาลัยก็เบากว่าเดิมนะครับเนี่ยออกซ้ายไปนะ3 2 1เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ถ้าไปจังหวะชิวๆแบบเนี้ยสบายอ่ะขวา3 2 1อย่างเงี้ย แต่รุ่นนี้ต้องพูดตรงๆว่า โหมด normal โหมด eco นะครับผมว่าพวงมาลัยผมไม่ค่อยชอบ มันเบาไปในความรู้สึกผม แต่ถ้าเกิดขับปกติเนี่ยมันโอเคแหละ มันเป็นรถที่ใช้งานได้สบายมากๆนะผมจะชอบน้ำหนักพวงมาลัยของโหมดสปอร์ตที่สุดนี่ แต่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็เสียอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นการเปลี่ยนโหมดหรืออะไรก็ตามเนี่ยไอ้หน้าจอตรงเนี้ยมันเป็นแค่ 7 นิ้วมันไม่ได้แสดงผลเป็นแบบโหมดเหมือนตัวกลางตัวท็อปที่เป็น 12.3 นิ้วเต็มๆ แล้วมันมีกราฟิกสวยๆ ไม่มี มีแค่คำว่าสปอร์ตขึ้นแค่นั้น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวกลางตัวท็อปขึ้นไปที่ราคาคันเนี้ยบวกจากคันเนี้ย180,000ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้กราฟิกจะได้อะไรเยอะขึ้นกับกล้องรอบคันอะไรแบบนี้แต่อันเนี้ยผมพูดตรงๆนะตัวเริ่มต้นเนี่ย wireless charge ได้ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติได้ blind spot ได้ นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4ด้านหลัง4ได้ แม้ว่ากล้องรอบคันจะไม่ได้แต่กล้องด้านหลังผมว่าก็ใช้ได้อยู่ พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยแรงขึ้นชัดเจนเลยออกซ้ายไป เนี่ย ขวาไป3 2 1เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า พอเป็นฝนตกใช่ไหมอาจจะมีอาการลื่นนิดหน่อยแต่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ขับความเร็วสูงอะไรผมขับประมาณ100เนี่ย อันนี้โหมดสปอร์ตถ้าเรากลับมา normal พวงมาลัยก็จะเบาขึ้น ซึ่งน้ำหนักแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยนะครับเนี่ยอันนี้คือตัวเริ่มต้นนะฮะล้อ17ระยะฟรีพวงมาลัยประมาณนี้เปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงซ้าย3 2 1เนี่ยจังหวะแรกมันจะแบบโยนนิดนึงแต่พอหลังจากนั้นมันจะเริ่มยันให้ดูอีกทีหนึ่งนะขวา3 2 1แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขับเนียนขึ้น stability ตัวรถเนี่ยดีขึ้นคืออาการโยนอาการโคลงเนี่ยน้อยลงชัดเจนเลยเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนทางนี้ให้ดูนะขวา3 2 1เนี่ย จังหวะแรกมันจะแบบรู้สึกยุยยุยโยนโยนหน่อยนะครับแต่ผมว่าถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยดีขึ้นคือมันขับสบายขึ้นแล้วก็ยังคงความแน่นรถตัวถังเตี้ยๆแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ ควบคุมตัวรถได้ดีเพราะรถมันไม่ได้สูงจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำก็มั่นใจระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็พูดตรงๆว่าถ้าเกิดเทียบกันกับ Accord eHEV เนี่ย ผมลอง0ถึง100มาแล้วในตัวท็อปเหมือนกันนะครับคันเนี่ย0ถึง100เร็วกว่าประมาณ1วิ นะครับแต่สิ่งที่ผมว่า Accord เด่นกว่านะหลังจากลองขับมาแล้วอันนี้สารภาพตรงๆเลยชัดๆเลยสิ่งที่ Accord ดีกว่าผมว่าช่วงล่างกับ dynamic การขับ Accord ขับสนุกกว่าอันเนี้ยคือ เขาอาจจะเน้นการนั่งมากกว่า นะครับเน้นนั่งที่มันแบบ สบายๆสุนทรีอะไรแบบนี้ซึ่งความดีงามในการขับผมว่ามันก็ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยดูการเหินน้ำนะเห็นป่ะดูความนิ่งของพวงมาลัย นี่ แล้วคุณสังเกตไหมขับความเร็วประมาณ 60-70 เนี่ยแอ่งน้ำแอ่งน้ำโอ้โหนี่เห็นป่ะ ก็ยังนิ่งอยู่นะแม้ว่าจะมีเหินนิดหน่อยแต่เนี่ยมันอยู่ที่ยางด้วยนะ นิ่งป่ะ ผมถึงบอกไงว่าพอเป็น TNGA เนี่ย Camry ขับดีขึ้นเยอะ เนียนขึ้นแน่นขึ้น นะครับใครที่ชอบขับรถผมว่าน่าจะชอบนะสำหรับคันนี้ อ่ะไปกัน ซ้าย 3 2 1 น้ำหนักกำลังดีกำลังคมนะครับแต่ระยะแรกรู้สึกว่าพวงมาลัยมันเบาไปแบบนี้ดูนะ3 2 1เนี่ยระยะแรกเบาไปพอเป็นโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตรู้สึกพวงมาลัยหน่วงขึ้นขืนขึ้นแต่น้ำหนักพอๆกับเดิมนะเนี่ยระยะฟรีก็เหมือนเดิมแต่ขืนขึ้น ซ้าย3 2 1 ขืนขึ้นหน่อยนึง นะครับประมาณนี้แต่เนี่ยอย่าลืมว่าเขาคือล้อ17นะมันก็จะมีความนุ่มมากกว่าโหมด รุ่นพรีเมียมหรือ premium luxury นิดนึงด้วยนะครับแก้มยางก็หนากว่า เป็นโหมด normal ก่อนละกัน แล้วก็ตลอดคลิปผมจะวางมือถือไว้ที่แท่นชาร์จไว้นะเรามาดูกันว่าตลอดคลิปมันจะร่วงไหมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหมิ่นเหม่แต่ตอนทดลอง POV กลางวันนะครับตัวท็อปไปแล้วอ่ะไม่หล่นนะลองดูตรงนี้เหินน้ำ นิ่งเลยนะนี่ตรงนี้ ดูข้างหน้านี่ตรงนี้นะครับลองลงตรงนี้ดูนะไป ลงตรงนี้ดูนี่ดูช่วงล่าง ขับดีเอาจริงเอาพูดตรงๆเลยเป็น Camry ที่น่าใช้มากขึ้นถ้าเกิดคุณใช้ตัวก่อนหน้า Hammerhead ที่มันเป็น TNGA เหมือนกันเนี่ย บอกไว้เลยว่าตัวใหม่ช่วงล่างนะครับอาจจะดูนุ่มกว่าเดิมนิดนึงในช่วงจังหวะแรกแต่นั่งสบายขึ้นพวงมาลัยน้ำหนักดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยปรับมาได้ค่อนข้างดีแต่อย่างที่บอกว่า normal ผมรู้สึกว่ามันเบาไปสำหรับผมนะครับส่วนหน้าจอเนี่ยดีเหมือนจอ Lexus เลย 12.3 นิ้ว Apple CarPlay ไร้สายได้แต่ Android ต้องเสียบสายนะครับส่วนหน้าจอตัวเริ่มต้นเนี่ยได้7นิ้วแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ไม่ได้ดูแย่เลย นะครับโอเคเราขอลอง0ถึง100 New Toyota Camry HEV Smart นะครับ Camry ตัวเริ่มต้นเนาะ เบนซิน 2.5 Dynamic Force นะครับเป็นไฮบริดที่แรงม้าเนี่ย227 แรงม้า แต่นี่ต้องบอกก่อนว่า condition คือฝนตกปรอยๆแบบนี้พื้นลื่นนิดหน่อยนะครับดูซิว่า0ถึง100ในโหมด normal ได้เท่าไหร่ 5 4 3 2 1 ไม่สลิปเลยนะ ไปนิ่งๆเลย70 80 90 100 7.68 ในขณะที่ Accord ประมาณ8วินิดๆอันนี้7วิ เร็วกว่านะครับอันนี้ชะลอความเร็วหน่อยลงหักนะซ้ายไปปั๊บ ขวา3 2 1โอ้โหก็ไม่สไลด์นะเอาจริง เนียนว่ะช่วงล่างดีเอาจริงพูดตรงๆเลย ช่วงล่างใช้ได้เลย Camry นะต่อให้เป็นตัวเริ่มหรือตัวท็อปผมว่า feel การขับเนี่ยก็คือโดดเด่นเหมือนกัน เน้น firm เน้นแน่นเน้นสนุกเปลี่ยนไปโหมดสปอร์ตปั๊บเข้าไปเริ่มตึงขึ้นแล้วเริ่มตึงขึ้นแล้ว5 4 3 2 1 40 70 90 100 7.91 ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ก็แอบมีเหินน้ำนิดนึงนะ ตัวรถมาเลยดึงจึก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 เลย ก็เอาจริง ถ้าไม่มีเหินน้ำเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะพอๆกับโหมด normal ประมาณ 7.7 7.8 ได้นะแต่เนี่ยพอมันมีเหินน้ำมาเลยขึ้นสีแดงเลยเป็น 7.91 ช้ากว่ารอบเมื่อกี้ประมาณเกือบวิ นะครับก็เอาจริงผมว่าต่ำ8วิได้ถ้าเคลม นะครับเคลม0 ถึง 100 Camry ตัวเริ่มต้นเนี่ย ต่ำ8วิได้ไปเลย นะครับซึ่งถามว่าเร็วกว่า Accord ไหมเร็วกว่า Accord ได้ประมาณ8วินิดๆนะครับแต่ Accord เนี่ยแรงม้าน้อยกว่าแต่แรงบิดเยอะกว่า ส่วน Camry เนี่ยแรงม้าเยอะกว่า แต่แรงบิดน้อยกว่า นะครับก็ภาพรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันอีกทีนึงแล้วไปลองใช้ตัว Toyota Safety Sense ท่ามกลางพื้นที่มันมีน้ำฉาบแบบนี้ แล้วก็มีฝนปรอยๆแบบนี้ไปดูซิว่าระบบเนี่ยมันเนียนไหม นี่กลับมาโหมด normal แล้วนะ คุณผู้ชมคิดดูดิถ้าเกิดเราขับเนียนๆซื้อมาใช้งานนะครับคือบางคนบอกงบประมาณจำกัดอะเราอาจจะไม่ได้มีงบซื้อ Camry ในแบบเกือบ1.8 ล้านอะ คุณลองมาดูตัวเริ่มได้เลย เพราะว่าเอาจริงเรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรเงี้ยพวงมาลัยเนี่ยไม่ต่างกันเลย ตอนเนี้ยผม0ถึง100มา 3 รอบนะครับ fail ไปรอบหนึ่งคือถึงประมาณ 80 ผมรู้สึกว่าพื้นมันลื่นเลย ไม่ได้ทำต่อก็เลยยกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าการจอดออกมี 3 รอบ 17.7 โลลิตร นะครับ ความเป็น Dynamic Force เนี่ย คือผมว่า ระบบไฮบริดเนี่ยมันมาถึงจุดที่ คนพัฒนาเริ่มรู้แล้วว่าไฮบริดแบบไหนประหยัด แล้วใน condition ตอนนั้นๆเนี่ยเรื่องแบต เรื่องราคาเรื่องการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันมาในจุดนี้ก็คือน่าจะมาออกใน way นี้แหละนะเป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆ EREV อ่ะคือเครื่องติดมาเพื่อปั่นไฟในการออกตัวเป็นมอเตอร์จังหวะแรกเพื่อให้มัน ออกตัวได้กระฉับกระเฉงเหมือนรถไฟฟ้านะครับแต่ก็วิ่งด้วยเครื่องได้ แล้วก็ไม่ต้องหาที่ชาร์จ เพราะมันก็เป็นเหมือนรถไฮบริดที่เติมน้ำมันนั่นแหละ นะครับพอระยะวิ่งหมดก็เติมน้ำมัน ขับความเร็วสูงๆก็เป็นการวิ่งด้วยเครื่อง แล้วก็มีไฟฟ้ามาช่วยอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าเป็น cruising ที่เป็นความเร็วคงที่แล้ว เครื่องอาจจะดับไป เพื่อให้มอเตอร์ติดมาเพื่อค่อยๆเลี้ยงกำลังส่งไปก็ประหยัด มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยที่คิดว่าเป็นไฮบริดที่ลงตัวที่สุดแล้ว ประหยัดอัตราเร่งดี เครื่องไม่ติดเยอะไม่สั่นไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้เนี่ยตอนเนี้ยความเร็วประมาณ 70 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ80 แล้ว เปลี่ยนไปทางขวา 321 มันเป็น dynamic การขับที่ดีขึ้นจริง เนียนๆเน้นๆ แต่ก็ติดนุ่มมากกว่าเดิมนะทีนี้ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นได้ครบหมด กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 แต่กล้องมองหลังมีมุมเดียวแต่ชัดนะ Blind Spot ให้มา Adaptive Cruise Control Lane Keeping Rear Cross Traffic Alert เวลาจอดรถแล้วจะเปิดประตู ถ้าเกิดมีรถมา Blind Spot ติดก็คือ Exit Warning มีมาให้ครบทั้งหมด นะผมโชว์ตัว Adaptive Cruise ให้ดูก่อนแล้วกันว่า ตอนเนี้ยฝนปรอยๆนะครับถนนมีน้ำฉาบแบบนี้ กดตรงมุมฝั่งขวาตรงนี้นะที่เป็นรูปรถกับมาวัดกดหนึ่งทีปั๊บหน้าจอขึ้นเป็นสีเขียว จับเลนถนนได้เรียบร้อย เนี่ยเขาล็อกให้ตามเลนแล้ว หลังจากนั้นถ้าเกิดจะเปิด Adaptive Cruise กดลบตรงนี้หนึ่งทีปั๊บนะครับเปิดระบบเรียบร้อยจับตามกันข้างหน้านี่ แต่ถ้าเกิดปล่อยมือนานๆเขาแจ้งเตือนว่าเขาไม่ใช่ Auto Pilot นะครับเปิด Adaptive Cruise Lane Keeping เรียบร้อยแล้วฝนฉาบฉาบถนนแบบนี้นะครับจับได้ไหมอ่ะเพิ่ม speed limit หน่อย กดบวกขึ้นทีละหนึ่งกดค้าง 90 95 100 105 110อ่ะเซตไว้ 110 แต่คันข้างหน้าน่าจะขับประมาณ 70 กว่าแบบนี้ เขาก็เลี้ยงระยะห่างให้ ระยะห่างคันเราจากคันข้างหน้าเซตได้ 4 ระดับ อันนี้ผมเซตใกล้สุดแล้ว มันจะเร่งประมาณนี้ ดูไปเนียนๆแบบนี้เลย ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะ เขาก็เลี้ยงให้พวงมาลัยถ้าเส้นถนนชัดนะครับ จับได้ตัวระบบเนี่ยจะโชว์ขึ้นเป็นเส้นสีเขียว เวลาเราเฉไปเฉมาเขาก็จะแก้อาการให้คุณดูนะขวา นี่ ขวา เห็นป่ะ ขวา เนี่ย แก้ให้ฝนตกถนนฉาบไปด้วยผิวน้ำแบบนี้นะครับ ก็จับได้นะ ถือว่าระบบ Toyota Safety Sense เนียนขึ้นกว่าความเป็น Toyota เดิมเยอะ แต่เหมือนเดิมนะครับ ในความเป็นระบบพวกนี้ รถญี่ปุ่น ผมก็ยังคงการันตีว่า Honda Sensing ดีกว่า โค้งข้างหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเข้ามาความเร็วเท่าไหร่เขาเลี้ยวได้ แต่อันเนี้ยตอน POV กลางวันในรุ่นท็อปเนี่ยหลุด เดี๋ยวดูคันนี้ซิว่าจะหลุดไหมในความเร็วประมาณนี้ด้วย นะครับนี่ดู blind spot เดี๋ยวเราดู blind spot นะติด แต่ blind spot ก็ต้องบอกว่าทำงานไวแต่ไอการแสดงผลเนี่ยไอสีเหลืองๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยชัด มันเป็นการกัดขอบกระจกแล้วก็เรืองแสงจากข้างใน ถ้าจะให้ชัดจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นโลโก้ blind spot ที่เป็น LED แท้ๆเลยแบบนี้ชัดกว่า แต่นี่ยังเป็นแบบนั้นอยู่ คือพูดตรงๆไม่ค่อยชัดเนี่ยดู แต่ตอนเนี้ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งมาสักระยะหนึ่งเลยนะตั้งแต่เปิดระบบเนี่ยออกขวา นี่ดูความเนียนเขาขวา ได้อยู่ เดี๋ยวลองซ้ายดูนะ รอถนนโล่งซ้าย ซ้าย ซ้าย หลุด ดื้อดื้อเยอะๆก็หลุดคุณผู้ชม อันนี้คือผมลองให้ดูไงว่ามันจะหลุดขนาดไหน ทีนี้ข้างหน้ามีโค้งนะครับ ผมขับตามซิตี้คันข้างหน้า ความเร็วประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เซตระยะใกล้สุด เปิด Adaptive Cruise เปิด Lane Keeping ไว้ ดูซิว่าโค้งคันข้างหน้านะครับ เขาเลี้ยวไปแล้วเนี่ย เราจะเลี้ยวตามให้ไหม ผมขอเลี้ยงพวงมาลัยไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวปล่อยมือเดี๋ยวเขาแจ้งเตือน ใกล้ๆคันข้างหน้าเดี๋ยวผมปล่อยมือพวงมาลัย ใกล้โค้งนะ 3 2 1 ปล่อยมือ ดูนะดูนะ ไปนะ ไปได้ไหมไปได้ไหมเนี่ยเลี้ยวได้ไหม เห็นป่ะ เลี้ยวช้า คือในขณะเดียวกันถ้าเป็น Sensing Honda ที่ผมลองมา คือพอเขาเห็นโค้งแล้วอ่ะเขาจะเริ่มหักพวงมาลัยตั้งแต่หน้ารถเนี่ยยังไม่ได้เหยียบเส้นเลย ก็จะค่อยๆเลี้ยวไปให้ แต่เนี่ยหน้าเหยียบเส้นถึงจะเริ่มเลี้ยว นะครับ อันนี้มี เขาเรียกว่าแอ่งน้ำขออนุญาตยกเลิกแล้วกัน เดี๋ยวอันตราย นะครับ ลองดูซิความเร็วประมาณนี้ ถ้าอย่างเงี้ยไปได้เห็นป่ะอย่างเงี้ยไปได้บวก speed หน่อย ถ้าอย่างเงี้ยมาช้าๆ คันข้างหน้าขับไม่เร็วมากอะไรแบบเนี้ยเนี่ยไปได้ แต่ถ้าเกิดมาในความเร็วแบบเมื่อกี้หน้าเนี่ยเหยียบเส้นไปแล้วถึงจะเริ่มดึง ในขณะเดียวกัน Honda Sensing เนี่ยนะเลี้ยวให้เลยอ่ะยกเลิกระบบด้วยการ เลียเบรกเบาๆหนึ่งทีโบ๊ะเข้าไปจบ นี่คือจบ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดระบบไว้แล้วคุณเร่งแซง พอคุณยกเท้าจากคันเร่งคือเร่งเสร็จแล้วอะระบบทำงานต่อนะ นี่ดูการเลี้ยวโค้งขึ้น ไป นี่ ถือว่าโอเคนะเนี่ย blind spot ก็ทำงาน คือภาพรวมในมุมผมนะ Camry ตัวเริ่มต้นอันเนี้ย มันได้ของหลาย ๆ อย่างที่ผมคิดว่า ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเป็นค่ายรถที่งกอ่ะ เขาไม่ใส่มาให้ก็ได้นะ เช่นไร กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ ม่านหลังไฟฟ้า คือถ้าเลือก option น่ะ อาจจะให้แค่ม่านกระจกหน้าต่างก็ได้ แต่เนี่ยให้ม่านไฟฟ้ามาแบบเนี้ยคุณดูกระจกมองหลัง กดจากตรงนี้เอาเป็นไฟฟ้า ได้มาครบหมดเลยเหมือนตัวท็อป กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติให้ wireless charge แรงๆก็ให้มา USB ทั้งหมด 5 จุด รอบคันก็ให้มา blind spot ให้มา ผมบอกไงเฮ้ย ตัวเริ่มก็น่าใช้แล้ว คือถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจว่าจะต้องเน้นนั่งหลัง เน้นเอาเบาะหลังที่เป็นแบบรถผู้บริหาร เบาะคู่หน้ามีระบบเป่าลม มีกล้องรอบคันนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยปรับไฟฟ้า หน้าจอที่เป็นดิจิตอลเต็มระบบ แล้วก็เรื่องของเบาะคู่หน้าตรงนี้ที่มันเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศ อันเนี้ยมันไฟฟ้า 8 ทิศแค่คนขับ ถ้าคุณไม่ได้ซีอะไรพวกเนี้ย คุณเล่นตัวเริ่มต้นได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยอยากได้ของที่บอกมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งราคาตัวท็อปเนี่ยมันก็จะ 1789 นะหรือถ้าเกิดอยากได้กล้องรอบคันกับพวกล้อ 18 กับอะไรที่มันหลังคาพาโน ที่มันเพิ่มเติมเข้ามา แต่พวงมาลัยปรับไฟฟ้ากับพวกเบาะคู่หน้าเป่าลมอะไรไม่มี คุณบวกไปอีกประมาณ180,000คุณเล่นตัวกลางก็ได้ คือผมว่าบางคนอยากได้กล้องรอบคันไง กล้องรอบคันแต่คุณได้กล้องรอบคัน คุณก็จะแลกมากับหลังคาที่มันมีกระจกนะ ซึ่งในมุมผมผมไม่ชอบหลังคากระจก นะครับ อันนี้ที่มาแชร์กันอ่ะหลักๆประมาณนี้แล้วกันสรุปโดยรวมเลยเป็น Camry ตัวเริ่มต้นที่โคตรน่าใช้ ถ้าคุณแบบสมมติคุณเป็นคนเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ อาจจะเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรเงี้ยที่วิ่งต่างจังหวัดบ่อยใช่ไหมแล้วก็เน้นการเดินทางสบายๆรถเล็กอาจจะดูวอกแวกวอกแวกไปใช่ไหมแล้วคุณมีงบประมาณ1.5 ล้านอย่างเงี้ยมาลองดู Camry ตัวเริ่ม ผมบอกเลยนะ work เอาจริงๆ นะครับไม่ได้อวยกันเลย work นะฮะแล้วก็เรื่องของการขับภาพรวมเนี่ยเครื่องช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต่างอะไรจากพวกตัวท็อปเลย นะครับดีซะอีกได้ล้อ 17 ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบอยากไปซิ่งอ่ะ เนี่ยก็ใช้ล้อ 17 ไปเนี่ยนุ่มกว่าด้วย นะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมถอยจอดให้ดูนะฮะว่าตัวเนี้ยกล้องด้านหลังมุมเดียวมันพอไหม ผมถอยดูนะ นี่ดูตรงนี้นะ อ่ะดูกล้องเขา เนี่ยอันนี้เลอะหยดน้ำหน่อยนึงแต่ดีกว่า Honda แค่กล้องมุมหลังมุมเดียวยังดีกว่า Honda เลย คือกล้องเขาชัดจอเขาใหญ่ ต้องชื่นชมเขานะครับว่าCamry เขาเนี่ย ค่อนข้างสู้เต็มที่เหมือนกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของ New Toyota Camry HEV Smart ที่มาลองขับกันนะ0 ถึง 100ก็แรงอยู่นะ7วิกว่า แล้วก็ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ0 ถึง 100 3รอบขับมาตลอดคลิปนะฮะคันนี้จะตกอยู่ที่ 20.4 กิโลเมตรต่อลิตร อย่างที่เห็นเลย นะครับก็ถูกอกถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ